ท้ายนะคะไปดูที่จังหวัดแพร่กันบ้างค่ะ สมาคมภาคีพัฒนาจังหวัดแพร่ก็ได้ยื่นหนังสือและประกาศเจตนารมณ์กับจังหวัดจังหวัดแพร่เนื่องในวันที่อยู่อาศัยโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ตามที่องค์การสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น กำหนดให้วันจันทร์แรกของเดือนตุลาคมของทุกปีเป็นวันที่อยู่อาศัยโลกเพื่อเน้นย้ำถึงความสำคัญด้านสิทธิในที่อยู่อาศัยในเมืองต่างๆนั้นต้องมีที่อยู่ที่เพียงพอสำหรับทุกคนคำขวัญในปีนี้ก็คือเร่งปรับปรุงเมืองเพื่อโลกปลอดคาร์บอนซึ่งทุกภาคส่วนก็ต้องร่วมกันเพื่อแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนค่ะ
ใช่แล้วครับ ในส่วนของจังหวัดแพร่เนี่ยนะครับ ทางด้านนายวิเชียร อนุสาสนนันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ ได้มอบหนังสือข้อเสนอจากกลุ่มสมาคมภาคีพัฒนาจังหวัดแพร่ ที่ได้ร่วมกันประกาศเจตนารมณ์เนื่องในวันที่อยู่อาศัยโลกภาคเหนือ ภายใต้แนวคิด ราชรัฐหอมแหงแบ่งปันที่ดิน ปลอดหนี้ปลดสินถิ่นฐานมั่นคงนะครับ ปลดหนี้ปลดสินถิ่นฐานมั่นคงพร้อมได้อ่านข้อเสนอเชิงนโยบายแก่ภาครัฐ เรียกร้องให้ความสำคัญแล้วก็ผลักดันการแก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัย ผู้มีรายได้น้อยในทุกระดับนะครับ มีกลไกในการบริหารงานในการแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินและที่อยู่อาศัยระดับจังหวัด ก็ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมมือกับองค์กรในการแก้ไขปัญหา ขอให้ทบทวนกระบวนการเตรียมการประกาศเขตห้ามล่าสัตว์ป่า ซึ่งก็มีผลกระทบต่อที่ดินทำกิน ก็ขอให้สภาองค์กรชุมชนท้องถิ่นได้มีส่วนร่วมในกระบวนการ ทั้งการเตรียมการก่อนประกาศในทุกขั้นตอนเลยล่ะครับ
ค่ะ โดยมีการให้หน่วยงานระดับจังหวัดที่เกี่ยวข้องนะคะ สนับสนุนการแก้ไขปัญหาด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมขององค์กรชุมชน เพื่อให้มีการใช้ทรัพยากรอย่างเกิดประโยชน์คุ้มค่าเป็นรูปธรรม เกิดการพัฒนาชุมชนในด้านต่างๆ และการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนต่อไปด้วยค่ะ
ครับ